อยากให้ลองนึกภาพจริงๆครับ ว่าการที่เราเข้าถึงสิ่งดีๆในตัวเราเป็นคุณค่าเป็นขุมพลังดีๆแล้วเราฉลาดใช้กับสิ่งดีๆให้เกิดผลดีอย่างต่อเนื่อง นึกภาพคุณค่าก็เพิ่มขึ้นผลต่างๆผลดีก็ดียิ่งขึ้น ผมมั่นใจจริงๆครับแต่ยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับเรามาถึงข้อที่ยี่สิบสอง อยากจะให้พวกเรานะครับถ้าขอได้ขอความกรุณา ช่วยบอกต่อวิดีโอนี้ไปถึงญาติชาวไทยครับให้ญาติชาวไทยได้พิสูจน์ว่าคนเราจะสามารถเข้าถึงและพัฒนาคุณค่าอย่างต่อเนื่องจากนั้นครับพัฒนาตนเองพัฒนาสังคมพัฒนาบ้านเมืองรวมถึงจะส่งผลดีต่อโลกทั้งใบได้นะครับคือเราจะใช้ชีวิตแบบเดิมๆก็ได้หรือเราจะจงใจมาร่วมกันพัฒนาสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้นก็ได้นึกภาพครับถ้าพวกเราไปศึกษาประวัติของแจ็คหม่าในวันที่เขามาเสนอไอเดียของอาลีบาบาการการขายออนไลน์อ่ะ ก็ไม่มีใครเชื่อเขา แต่ ท้ายสุดมันก็เกิดครับ อย่างเช่นสมาร์ทโฟนครับมันเริ่มต้นจากรุ่นแรกๆจนถึงทุกวันนี้ครับนึกภาพที่เราสามารถที่จะสร้างครับ เครื่องมือในการพัฒนาคนให้คนครับให้พวกเรานี่แหละชาวไทยนะครับสมัครใจก้าวเข้ามาจากนั้นก้าวไปเป็นคนที่เก่งดีใจบุญนะครับนึกถึงการที่ สมัยก่อนนะครับคนเราเนี่ยมีสภาพไม่ต่างจากสัตว์เท่าไหร่นะครับจากนั้นเรามาพัฒนากลายเป็นสัตว์สังคม กลายเป็นสังคมมนุษย์ กลายเป็นทุกวันนี้เนี่ยคือมันเกิดยุคใหม่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ อยากให้พวกเรานึกว่าอะไรบางอย่างที่เราเปิดใจเปิดใจให้กับมันแล้วเราไปลอง มันจะงอกงามขึ้นมา การที่เราสามารถเปิดใจว่าอืมเรามีของดีอยู่ในตัวนะมีคุณค่าเราสามารถที่จะเข้าถึงมันแล้วนำไปใช้มันครับ มันจะงอกงามขึ้นเรื่อยๆผมไม่ได้บอกว่ามันจะ ดีขึ้นเป็นกราฟเส้นตรงนะครับมันอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงครับแต่ในการขึ้นขึ้นลงลงนั้นเรามีการเรียนรู้มันมีการพัฒนา ในห้วงเวลาหนึ่งของมันครับมันจะไปถึงจุดพีค อยากให้พวกเราครับ ถ้า ถึงแม้จะไม่เชื่อผมอะแต่อยากให้บอกต่อวิดีโอนี้แล้วก็อยากจะให้ลองครับ ลองให้เห็นเลยว่าการลองในข้อที่ยี่สิบสองนี่แหละ มันคือการบอกรักจริงๆก็ไปพิสูจน์กันดูนะครับ อยากให้ให้ลองจริงครับลองสองข้อครับคือหนึ่งลองต่อสองบอกต่อครับแนะนำให้ญาติชาวไทยแบบ คือถ้าเกิดว่าไอ้ดามเนี่ย มันเป็นคนที่ขี้โม้ ว่ามันมีวิธีการที่ดีที่ทำให้ คนที่มาลอง ให้สังคมให้บ้านเมืองเจริญแบบดีขึ้นมาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าวิธีนี้มันไม่ได้ผลจริงๆไอ้ดามก็รับไปแต่ถ้ามันได้ผลวันหนึ่งไอ้ดามมันก็ต้องตายไปแต่ผลดีที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยที่มันงอกงามที่คนเราเนี่ย นึกภาพสิครับ ภาพที่ไม่ใช่แค่ตัวท่านแต่เป็นพวกเราชาวไทยร่วมเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย สมมุติว่ามีครึ่งหนึ่งได้มาลองแล้วเข้าถึงคุณค่าจริงๆ แล้วนำคุณค่านั้นเนี่ยไปพัฒนาผลดีให้ทั้งคุณค่าและผลดีเนี่ยมันงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นจริงนะครับนึกภาพที่ประเทศไทยสามารถสร้างศูนย์พัฒนาคนสถานีพัฒนาคนเนี่ยแบบที่ไม่ต้องไปบังคับให้ใครมาผ่านเลยเรางอกทั้งคนเก่งดีใจบุญงอกทั้งภูมิปัญญาดีๆขึ้นมานะครับอยากให้นึกถึงจริงว่า ท่านสามารถช่วยส่งเสริมแนวทางแบบนี้ได้ด้วยการ ไปลองต่อ ด้วยการไปบอกต่อง่ายๆครับแล้วก็มองง่ายๆว่ามีคนที่มาขี้โม้แบบนี้แล้วถ้าวิธีการนี้ช่องทางนี้นะครับคือคนเราทำอะไรได้หลายอย่างครับแต่ผมขอเสนออีกหนึ่งช่องทาง ให้ญาติชาวไทยได้ลองด้วยใจรักจริงๆครับ มีความมั่นใจมากขอบคุณมากนะครับ